มาสไรเดอร์ไรอา เทสึกะมิยุกิ หมอดูนักทำนายที่ผมว่าไปไม่เคยพลาดเชื่อผม
แปลงร่าง
โดยร่างหลักนั่นคือมาสไรเดอร์ไรอาร่างที่ทำสัญญากับมอนสเตอร์อีวิลไดเวอร์สัตว์ปลากระเบนสีบานเย็นที่รูปร่างสวดทรงพลิ้วไหว และไว้ขี่หลังยังกับ surfboard ได้อีก สุดเจ๋ง เทสึกะมิยุกิ หมอดูผู้ใช้เหรียญในการคาดเดาโชคชะตา นักทำนายดวงที่บอกว่าตัวเองมีความแม่นยำระดับ 100% แต่ละอย่างที่ทายนี่ดีๆทั้งนั้น
หายนะ ชีวิตของคุณต้องพบกับหายนะ อย่างไรก็ครึ่งปี สิ่งที่ผมดูนั้นไม่เคยไม่ตรง
ในการเข้ามาเป็นมาสไรเดอร์นั้นมาจากการที่เพื่อนสนิทของเขาผู้ที่กำลังไปได้สวยในเส้นทางนักเปียโนมีเหตุให้ไม่สามารถใช้มือได้ตามเดิมคันซากิชิโร่จึงพยายามชักชวนให้เข้าร่วมเพื่อให้ร่างกายกลับมาปกติเหมือนเดิมแต่เขาดันปฏิเสธและโดนปีศาจลากเข้าไปในกระจกแบบต่อหน้าต่อตาเพราะแบบนั้นการเป็นไรเดอร์ครั้งนี้จุดประสงค์ก็เพื่อหยุดการต่อสู้เช่นกันก็เลยได้เข้าร่วมมือกับพวกชินจิและเรนเพื่อสืบหาความจริงของการต่อสู้ของพวกไรเดอร์ในการต่อสู้ที่ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าทำให้คันซากิชิโร่ได้ทำการมอบการ์ดเซอร์ไวให้เทสึกะเพื่อให้เพิ่มพลังและจบการต่อสู้ได้ไวขึ้นแต่เจ้าตัวไม่ต้องการใช้สุดท้ายการ์ดเซอร์ไวจึงได้ตกไปถึงมือของมาสไรเดอร์ไนท์แทนเกือบได้เห็นมาสไรเดอร์ไรอาในร่างเซอร์ไวแล้วนะเนี่ยอุปกรณ์ของมาสไรเดอร์ไรอาอีวิลไวเซอร์เครื่องอ่านการ์ดที่ติดตั้งบนแขนซ้ายรูปทรงปลากระเบนขนาดเล็กสามารถใช้เป็นโล่และใช้อ่านการ์ดใน deck ทั้งหมดนั่นคือสวิงเวนเพื่อเรียกอีวิลวิปอาวุธรูปทรงแส้ที่มาจากส่วนหางของอีวิลไดเวอร์ก๊อปปี้เวนเพื่อใช้คัดลอกอาวุธของไรเดอร์คนอื่นพี่ใช้ไรผมขอใช้ด้วยนะครับแอดเวนเพื่อเรียกอีวิลไดเวอร์ออกมาบินต้านลมทรงอย่างกับพรมวิเศษและไฟนอลเวนเพื่อใช้ไฮเวนอมท่าไม้ตายของไรอาที่ทำการขึ้นขี่บนหลังของอีวิลไวเซอร์และพุ่งตรงชนคู่ต่อสู้ต้องมีสักคนเคยเอากระดานสักอย่างมาลองขี่เหมือนผมบ้างเลยนะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตถึงจะสามารถดูดวงได้แบบไม่เคยผิดพลาดแต่เทสึกะยังมีความเชื่อที่ว่าคนเราจะสามารถเปลี่ยนชะตากันได้เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ที่จะต้องเจอกับมาสไรเดอร์โอจาในจังหวะที่ชินจิกำลังจะโดนปิดเกมด้วยท่าไม้ตายของพี่งูม่วงเทสึกะก็ได้ออกมาขวางไว้แทนจากการที่เคยดูดวงเอาไว้แล้วว่าคนที่จะตุยคนต่อไปคือชินจิชะตาที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แต่สุดท้ายแล้วก็
ในที่สุดการทำนาของฉัน มันก็พลาด นี่
ในภาคการสู้ของ 13 ไรเดอร์ยังมีการเผยอีกว่านี่คือคนรักเก่าของเอริแฟนเรนซะด้วยจุดประสงค์จะหยุดการต่อสู้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วก็โดนพี่กิ้งก่าเหลี่ยมใส่ซะ